สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำข่าวด่วนด่วนพี่น้องข่าวด่วนด่วนบรรยากาศนี่คือพี่น้องเห็นนี่นั่นก็คือน้องก้อยชาลินีนะครับเข้าไปพูดคุยในเรื่องสัญญากับบอสโจในมื้อนี้เด้อพี่น้องล่าสุดล่าสุดเลยพี่น้อง น้องก้อยชาลินีนะครับได้โพสต์นะครับบอกว่าจากเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องของการลงจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและมื้อนี้ด้วยความเมตตาของบอสโจ นะครับที่ถึงแม้จะมีงานนะครับแต่บอสโจก็เสียสละเวลาอันมีค่าของบอสโจเพื่อที่จะมาพูดคุยกับหนูและเคลียร์ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นขอบคุณบอสโจและซอนุชมากๆนะคะนี่นะครับเราก็บอกว่าตอนนี้บอสโจได้ขึ้นสัญญาการเป็นนางเอกหมอลำของก้อยชาลินีนี่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ย่างเป็นทางการนะครับถือว่าตกลงถือว่าขึ้นสัญญาให้ หนูอยากจะกราบขอโทษบอสอีกครั้งที่ทำให้เกิดเรื่องเล่าวต่างๆขึ้นแต่บอสก็ยังมีเมตตากับหนูเหมือนเดิม เหมือนวันแรกที่ผ่านมาบ่ถือโทษโกรธหนูในอนาคตบอสยังบอกว่าหากมีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกและหนูกะยินดีร่วมงานกับบอสเช่นเคยค่ะ เรื่องเพลงนะครับเมียนอกสมรส ที่แฟนๆขอเข้ามาให้หนูร้องตลอดเวลาไปงานแสดงซึ่งบอส กะเมตตาหนูมากนะครับแล้วก็อนุญาตให้หนูนี่นำไปร้องนำไปแสดงได้ปกติสุดท้ายนี่หนูอยากจะขอบคุณบอสโจและซอนุชขอบคุณแฟนคลับก้อยชาลินีและขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจหนูเสมอมาจากนี้ก้อยชาลินีสิ นะครับสิตั้งใจสร้างผลงานและพัฒนาฝีมือการร้องการแสดงของตัวเองอยู่เสมอฝากเป็นกำลังใจให้ก้อยชาลินีคนนี้ด้วยนะคะ นี่คือชัดเจนนะครับจากโพสต์ล่าสุดของน้องก้อยชาลินีหลังจากที่เขาไปพูดคุยกับบอสโจนะครับเดี๋ยวมาฟังจากบอสโจนะครับเหตุการณ์สดๆนะครับพี่น้อง
มื้อนี้หนูมาขอขมา บอสกับซ้อเด้อจ้า สิ่งใดที่ทำบ่ดีที่ผ่านมา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มื้อนี้ขอขมาบอสกับซ้อเด้อค่ะ เพราะว่าส่ำบ้านหนูหลังหนึ่งค่ะอยู่นี่ตลอด1 ปีที่ผ่านมาคนรู้จักก้อยชาลินี ในนามสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เพลงเมียนอกสมรสเฮ็ดให้คนรู้จักหนูหลาย หนูขอขอบคุณซ้อค่ะที่ให้โอกาสหนูในมื้อนี้ค่ะ
มัน10 กว่าล้านวิวพุ่นติ
ค่ะ
เมียนอกสมรสอันนั้นเป็นเพลงแก่ของผัวนอกสมรสเนาะ ครับ
หนูเว้าบ่เก่ง หนูก็ขอขมาบอสกับซ้อเด้อจ้า
อันนี้แหละ
อยู่ไสก็ฮักคือเก่าน้องคือเก่า
แมน กา ในเมื่อน้องมาขอขมา กะสิ เนาะ อายกับเอื้อยกะ ต้องเข้ามาสั่นถึงว่าให้อภัยบ่ ก็บ่คำว่าให้อภัยซะก็ถือว่าที่ผ่านมาก็คือถือว่าที่ผ่านมา เนาะ แล้วก็บ่ได้ยกโทษ โกรธเคืองอีหยังไม่ได้ติดใจอีหยัง แต่ว่าต้องบอกน้องก่อนว่า เส้นทางเส้นนี้ให้น้องหนักแน่นหนักแน่น หนักแน่นและอดทนมากกว่านี้ใจให้แน่วแน่หนักแน่นถึงบ่ได้อยู่ น้ำสาวน้อยถึงบ่ได้อยู่น้ำอาย ถึงอยู่ไสก็ตามแต่ว่าต้องหนักแน่นกว่านี้ต้องใจต้องนิ่งกว่านี้ คิดยาวๆคิดลึกๆกว่านั้นสิตัดสินใจอีหยัง ก็ถือว่า เนาะ ให้อภัยในตรงนี้ น้องสิได้เจริญเจริญหน้าที่การงาน
ไม่โกรธไม่อะไรกัน <laughs>
ต่อไป
รักเหมือนเดิม
ครับสิได้เจริญเจริญในหน้าที่การงานทั้งนั้นอ้ายก็ลุยของอ้าย แล้วก็ ก่อนสิมีการขอขมากันเมื่อกี้ครับน้องก็ได้เว้ากันรายละเอียดหลายอย่างหลายแนว ไม่แน่นะครับ วันเวลาอาจจะเป็นตัวจัดสรร เพิ่นอาจสิ มาในนามก้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้นะครับรับงานในรูปแบบของ มินิคอนเสิร์ตแบบสาวน้อยเสด็จแดน
บ่แน่ค่ะบอส
บ่แน่เนาะเพราะว่าบอกกันหลายอยู่ครับเมื่อกี้ครับ
เว้ากันหลาย
น้องเพิ่นก็โดยความออกไปก็ยังโดยความคิดฮอดอ้ายกับฮอดเอื้อยอยู่กับการตัดสินใจในตอนนั้นที่เพิ่นก็ยอมรับในส่วนของใจฮ้อนในตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ คุยกับน้อง หลายคำอยู่ ก็พยายามใน บนเส้นทางสายนี้ก็ให้คิดหลายๆ คิดลึกๆคิดยาวๆแล้วก็บ่มีหยังที่จะโกรธเกลียดซึ่งกันและกันเพราะเวลาก็ผ่านมาประมาณปีกว่าแล้ว นะครับน้องก็ ถือว่า นะครับกลับมามื้อนี้ด้วยความตั้งใจ นะครับอยากมาเคลียร์สัญญา
ค่ะ
ครับ เฮากับบ่ได้ใจไม่ใส่ละกรรมครับเพราะว่าจังน้อง กับบ่ได้คิดที่จะใส่ลายจงเกลียดจงชังให้ร้ายคิดร้ายกับน้องถึงขนาดแบบว่าบ่ต้องมาบ่ต้องเจอกันบ่ต้องแบบนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าด้วยความโปร่งของผม เห็นมาหลายครับเห็นมาหลายผ่านมาเยอะกับศิลปิน ที่มีการเข้าออกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ที่อยากจะบอกกับน้องนั่นก็คือ เหตุใจให้เขาเข้าตามออกเข้าตามตอกออกตามประตูให้มันถูกต้อง ถึงอาจจะไม่หมดสัญญาหรือแต่ว่าคือให้มันจบฤดูกาลตั้งเนี่ย นะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันผ่านไปแล้วล่ะ นะครับผ่านไปแล้วแล้วก็น้องเพิ่นกะด้วย นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในความคิดในตอนนั้น นะครับแต่ว่าในตอนนี้ถือว่าเริ่มใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อ้ายไส้กับเบียกับอวยพรอำนวยอวยชัยให้น้องเจริญในหน้าที่การงานออกเพลงไหนมากกับปัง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 แต่ว่าเพิ่นเว้าคร่าวๆเนาะนะครับอันนี้บ่ได้เว้าดักน้องไปก่อนเด้อันนี้เพิ่นเว้านะครับเพิ่นว่าบ่ทันได้ไปไสในช่วงนี้
ค่ะ แม่น
ถึงไปไสก็เป็นหน้าที่ของน้องคือเราจะไปไหนก็ตอนนี้เคลียร์ตัวเองแล้วเรียบร้อยใสสะอาดแต่ว่าเพิ่นก็ยังคิดฮอดอ้ายคือเก่ากับเอื้อยคือเก่าแต่ว่าถ้ามีเพลง
ค่ะ
ที่อาจจะร่วมงานกันได้ถือว่าอาจจะ cover หรือมามีโปรเจกต์ร่วมกันต่างๆของตัวนี้ก็
ค่ะ ยินดีมากๆค่ะมาเอิ้นใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
ยินดี หรือรับเชิญนี่ใช่
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ นะครับอันนี้คำว่าไม่แน่นะครับ
ค่ะ
ที่จะมาเป็นศิลปิน นะครับเดียวก้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้ก็มากิน
ค่ะ
นี่เป็นมีโอกาส นะครับมีโอกาสเยอะอยู่นะครับอันนี้คุยกับน้องไว้แล้วนะครับก่อนที่จะคลิปนี้เกิดขึ้นมา
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับไม่แน่อาจจะเป็นก้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ดีใจกับทึ่งสองฝั่งนะครับดีใจทึ่งน้องก้อยแล้วก็ดีใจนำบอสโจนำกับเหตุการณ์นี้นะครับที่เกิดขึ้นถือว่าต่างฝ่ายต่าง win-win นะครับ happy ending ภาษา อังกฤษกับ happy ending มีความสุขนะครับนำกันสำหรับทึ่ง บอสโจแล้วก็น้องก้อยส่วนการร่วมงานกันก็บ่ได้ปิดประตูนะครับบอสโจก็บอกแล้วว่าอนาคตทางหน้านะครับบอกบ่แน่นะครับน้องก้อยบ่ได้ขึ้นแสดงในบนเวทีหมอลำนะครับแต่ว่าอาจสิมีผลงานมีงานต่างๆที่สิมา cover หรือว่ามาทำร่วมกันได้ในสายงานตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ฝากนะครับถือว่าเป็นบอสโจนี่แสดงความเป็นผู้นำนะครับนี่กลายเป็นแสดงความเป็นผู้นำกลายเป็นแสดงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้โอกาส นะครับ น้องๆให้โอกาสลูกๆทุกๆคนนะครับในสายนี้แล้วก็ส่วนน้องก้อยนะครับก็บอกเลยว่าครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าบอสโจ นะครับใจกว้าง หวังว่าน้องก้อยนะครับคงสิเอาเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนนะครับว่าในภายภาคหน้าการสิตัดสินใจอีหยังสักอย่างหนึ่งนะครับต้อง คิดให้ดีนะครับกับผลกระทบที่มันตามมา ในขันมีอีกรอบสองนี่แอดมินเชื่อว่า ผลกระทบนะครับสิเยอะกว่านี้ดังนั้นก็ฝากน้องก้อยนะครับก็ฝากว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นส่วน ต่อไปสิเป็นแบบใดอันนั้นรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ